ผักสุกกับผักดิบนะคะ กินแบบไหนมีประโยชน์กว่ากันค่ะ ก่อนไปฟังนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของพันมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดใจแล้วก็กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนอีกหลายๆคนนะคะหนึ่งค่ะ คือมะเขือเทศนะคะ การรับประทานมะเขือเทศนะคะ เราจะได้รับสารอาหารนะคะที่สำคัญอันหนึ่งนะคะ ก็คือไลโคปินค่ะ ไลโคปินนะคะจะมีในมะเขือเทศนะคะ ประมาณ สามถึงเจ็ด มิลลิกรัมค่ะ แต่ถ้าเรานำมะเขือเทศนะคะ ไปผ่านความร้อนค่ะ ไลโคปินนะคะจะมีเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสารไลโคปินนะคะ มีความสำคัญในการช่วยป้องกันโรคมะเร็งนะคะ โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก ปอด แล้วก็ช่วยดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงด้วยค่ะสองค่ะ คือแครอทนะคะ ในแครอทนะคะ มีสารเบต้าแคโรทีนค่ะ ที่มีมากเป็นอันดับต้นๆในผักสีเหลืองและสีส้มนะคะและถ้าเรานะคะรับประทานแครอทนะคะ โดยที่เรานำไปผ่านความร้อนก่อนนะคะ จะทำให้เรานะคะได้รับสารเบต้าแคโรทีนนะคะ เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และร่างกายของเรานะคะ ก็จะดูดซึมได้ง่ายด้วยค่ะเบต้าแคโรทีนนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และโรคเรื้อรังต่างๆ ที่เกิดจากการอักเสบในร่างกายของเราได้นะคะสามค่ะ คือพริกประเภทต่างๆนะคะ ในพริกนะคะมีวิตามินซีที่สูงค่ะ และวิตามินซีนะคะจะเสื่อมสลายไปเมื่อเรานำพริกไปผ่านความร้อนค่ะ ในพริกหวานนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ จะได้รับวิตามินซีสูงถึง เจ็ดสิบ มิลลิกรัมเลยค่ะ ในพริกหยวก หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะได้รับวิตามินซีสูงถึง ห้าสิบ มิลลิกรัมเลยค่ะ และพริกขี้หนูนะคะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะได้รับวิตามินซีสูงถึง สี่สิบ มิลลิกรัมค่ะ วิตามินซีนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ช่วยต้านการอักเสบนะคะ และช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนค่ะ ถ้าผิวของเรามีคอลลาเจนนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่น มีความสดใสมากขึ้นค่ะสี่ค่ะ คือผักตระกูลกะหล่ำนะคะ พวกกะหล่ำปี ดอกกะหล่ำ คะน้า บรอกโคลีค่ะ แนะนำให้รับประทานนะคะ โดยการนำไปผ่านความร้อนค่ะ เพราะว่าการรับประทานแบบดิบนะคะ อาจทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารได้ค่ะ และในผักกะหล่ำนะคะ มีไฟเบอร์หรือว่ากากใยที่สูงมากๆเลยนะคะ ช่วยเรื่องระบบลำไส้ของเราได้เป็นอย่างดีค่ะและมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต้านการอักเสบ และช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ค่ะห้าค่ะ คือหัวหอมนะคะ ในหัวหอมนะคะ มีวิตามิน บี และวิตามิน ซี นะคะ ซึ่งแนะนำนะคะ ให้รับประทานเป็นแบบดิบค่ะ เพราะว่าเมื่อผ่านความร้อนนะคะ วิตามินเหล่านี้จะหายไปค่ะ วิตามิน บี นะคะ ช่วยเรื่องการเปลี่ยนสารอาหารให้เป็นพลังงานให้กับร่างกายของเราค่ะ